ทางสภาพัฒน์ครับเพิ่นกะร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคครับลงพื้นที่ไปติดตามโครงการขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนราษฎรรายใหม่ระยะที่สองครับ ที่บ้านกลุ่มหมู่ที่สามนะฮะตำบลห้วยไผ่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับคณะผู้บริหารสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเพิ่นได้นำโดยนะครับนางธิดาพัฒธรรมนะครับรองเลขาธิการสำนักงานพัฒนาขออภัยครับสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติพร้อมด้วยนายภานุมาศลิ่มสุวรรณรองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและคณะนะครับเพิ่นก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินโครงการขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนราษฎรรายใหม่ในระยะที่สองโดยมีประชาชนในพื้นที่ให้ข้อมูล เกี่ยวกับปัญหาและข้อเสนอแนะเพื่อไปประกอบการนำเสนอความเห็นชอบโครงการนะครับจากคณะรัฐมนตรีในวงเงินลงทุน หกพันห้าร้อย ล้านบาท ทางด้านนายภานุมาศลิ่มสุวรรณครับรองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเพิ่นก็ได้กล่าวว่ากฟผ.ครับมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประชาชนได้มีไฟฟ้าใช้ในทุกพื้นที่โดยความเสมอภาคและเท่าเทียมโดยในโครงการขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนราษฎรรายใหม่ระยะที่สองสามารถดำเนินการขยายเขตไฟฟ้าให้บ้านเรือนราษฎรได้ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือนทั่วประเทศนะครับแต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนนะครับที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้าและยังบ่ได้รับการขยายเขตบริการทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพิ่นกะได้มีการวางแผนดำเนินโครงการขยายเขตไฟฟ้าโดยวิธีปักเสาพาดสายให้บ้านเรือนราษฎรรายใหม่ระยะที่สามซึ่งสิดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สิฮอดนี้ <coughs> เฮามาเบิ่งนะครับสำหรับหลักเกณฑ์การพิจารณานะครับเข้าร่วมโครงการขยายเขตไฟฟ้าด้วยวิธีปักเสาพาดให้บ้านเรือนราษฎรรายใหม่ในระยะที่สามที่สิดำเนินการนะครับในช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สิฮอดนี้นั่นก็คือ หนึ่ง ต้องเป็นบ้านเรือนราษฎรที่ตั้งบ้านเรือนอยู่อย่างถาวรมีบ้านเลขที่และก็มีผู้อาศัยอยู่จริงนะครับโดยที่ บ่ตั้งในพื้นที่บ้านจัดสรรตึกแถวและอาคารพาณิชย์ซึ่งงานนี้นะครับผมผู้ประกอบการเพิ่นกสิจัดหาไฟฟ้าให้เองนะฮะสำหรับข้อสองครับก็คือต้องบ่อยู่ในพื้นที่หวงห้ามของทางราชการและต้องบ่มีปัญหาในการดำเนินการก่อสร้างเช่นบ่อยู่ในพื้นที่ของป่าสงวนบ่อยู่ในเขตชลประทานและบ่อยู่ในพื้นที่ของทหารสำหรับข้อสามนะครับก็คือมีเส้นทางทางคมนาคมสาธารณะที่สามารถเข้าไปให้บริการได้อย่างสะดวกทุกฤดูกาลนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเฮาสิไปฟังเสียงนะครับของนายภานุมาศลิ่มสุวรรณครับรองผู้ว่าการวางแผนและพัฒนาระบบไฟฟ้าของกฟผ.เฮามีเสียงเพิ่นครับ
ก็อย่างที่เราเรารับรู้กันว่า เรามีประชากรที่เพิ่มขึ้นอยู่ทุกๆปีนะครับก็มีการสร้างบ้านเรือนนะครับการที่ทำให้คุณภาพของชีวิตของประชาชนคนไทยเราดีขึ้น นะครับเราก็ต้องส่งเสริมให้เขาได้มีไฟฟ้าใช้เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพหรือการดำรงชีวิตนะครับอันนี้เป็นภารกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเรามองว่าการไฟฟ้าเป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้เขามีการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราเลยมีความมุ่งมั่นในการที่จะต้องทำภารกิจนี้ อย่างต่อเนื่องนะครับเราทำโครงการนะครับนะครับก็มีบ้านเรือนราษฎรที่มีไฟฟ้าใช้แต่ในขณะนี้ก็มีบ้านเรือนราษฎรรายใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ยังทำโครงการ นะครับพวกนี้อย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดนะครับ